สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนักเรียนป หก ทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะคะ เข้าสู่วิชาคณิตศาสตร์ป หก กับครูโบค่ะ วันนี้นะคะเราก็มาสู่ อี พี ที่ สิบเจ็ด กันแล้วค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะสังเกตดู background นะคะจะเปลี่ยนสีแล้วเนาะ วันนี้นะคะเป็นวันที่เราจะเริ่มเรียนบทใหม่นะคะ นั่นก็คือหน่วยการเรียนรู้ที่สองนะคะ หน่วยการเรียนรู้ที่มีชื่อเรื่องว่าเศษส่วนค่ะซึ่งวันนี้หัวข้อแรกที่คุณครูจะมาสอนนักเรียนนะคะ นั่นก็คือการทบทวนความรู้เกี่ยวกับเรื่องเศษส่วนค่ะ วันนี้เราก็ไม่รอช้าเนาะไปกันเลยค่ะ ซึ่งเรื่องเศษส่วนนะคะ ก็เป็นเรื่องที่นักเรียนเรียนมาแล้วนะคะ ตั้งแต่ชั้นป สี่ นักเรียนเนี่ยต้องมีความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับเศษส่วนอยู่บ้างนะคะ แต่ก็อาจจะมีบางหัวข้อหรือบางวิธีการที่นักเรียนหลงลืมไปบ้าง วันนี้คุณครูก็จะมาทบทวนให้นักเรียนอีกครั้งหนึ่งค่ะ ในประเด็นแรกนะคะ นั่นก็คือความหมายของเศษส่วนค่ะ ยังจำกันได้ไหมว่าเศษส่วนมีความหมายว่าอย่างไร จากนิยามนะคะ เศษส่วนเนี่ยหมายความว่าเป็นตัวเลขที่แสดงถึงการเปรียบเทียบระหว่างสิ่งที่มีกับส่วนทั้งหมดนะคะ สิ่งที่มีกับส่วนทั้งหมดคืออะไรอ่ะยกตัวอย่างเป็นเหตุการณ์ ถ้าคุณครูนะคะ มีพิซซ่านะคะ ที่ถูกตัดแล้วนะคะ ถูกตัดแล้วทั้งหมดตัดเป็นกี่ชิ้น ทั้งหมดตัดเป็นหกชิ้นใช่ไหมคะ แต่คุณครูสนใจแค่สองชิ้นนะคะ ตรงนี้แหละค่ะ เรียกว่าเศษส่วนนะคะ สิ่งที่มีคือสอง ส่วนทั้งหมดคือหกถูกต้องไหมคะ สิ่งที่มีที่เราสนใจคือเลขสอง ส่วนทั้งหมด ทั้งหมดคือมีกี่ชิ้น นั่นคือเลขหก ก็จะเขียนเป็นเศษส่วนได้ว่า เศษสองส่วนหกค่ะ ไม่ได้อ่านว่าสองส่วนหกนะคะ อ่านให้ถูกต้องนะคะว่าเศษสองส่วนหกค่ะ อ่ะ ทีนี้มาดูอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ มีน้ำเต็มแก้วอยู่หนึ่งแก้ว และมีน้ำอีกครึ่งแก้วนะคะ วางอยู่ข้างๆกัน อันนี้จะเขียนเป็นเศษส่วนได้อย่างไร อ่าน้ำเต็มแก้วหนึ่งแก้วเนี่ย เราเรียกไปเลยว่านี่คือจำนวนเต็มหนึ่งนะคะ ส่วนน้ำครึ่งแก้วเนี่ย ครึ่งแก้วเนี่ย แบ่งน้ำครึ่งแก้วจากจำนวนน้ำทั้งหมดถูกต้องไหมคะ เขาแบ่งเป็นกี่ส่วนคะ แล้วเขาสนใจแค่ส่วนเดียว อ่า ถูกต้อง เขาแบ่งเป็นสองส่วนค่ะ ก่อนที่เขาจะสนใจแค่ส่วนข้างล่าง มันยังมีส่วนข้างบนตรงนี้อีกนะคะ ดังนั้นเราก็จะเขียนเป็นเศษส่วนได้ว่าน้ำเต็มแก้วเนี่ยจะเขียนเป็นจำนวนเต็มหนึ่งนะคะ ส่วนน้ำที่เราสนใจครึ่งแก้วเนี่ยหนึ่งส่วนเนี่ยจากสองส่วน จากสองส่วนตรงนี้นะคะ ส่วนบนกับส่วนล่างนะคะ จากสองส่วนคือหนึ่ง สอง แล้วก็สนใจแค่ส่วนข้างล่างนะคะ ก็เลยเขียนเป็นว่า หนึ่งเศษหนึ่งส่วนสองค่ะอันนี้เขาเรียกว่าจำนวนคละอ่านักเรียนยังจำได้ไหมนะคะถ้ายังจำไม่ได้ก็ไม่เป็นไรในคาบนี้ถือว่าเป็นการทบทวนนะคะไปดูคุณสมบัติที่สำคัญของเศษส่วนที่นักเรียนต้องห้ามลืมนะคะเพราะนักเรียนจำเป็นจะต้องนำเศษส่วนไปคำนวณถ้านักเรียนไม่เข้าใจในคุณสมบัติของเศษส่วนอาจจะใช้เศษส่วนไปคำนวณโดยผิดวิธีนะจ๊ะเราไปดูสิ่งสำคัญที่จำเป็นจะต้องรู้เกี่ยวกับเศษส่วนกันต่อเลยค่ะเรื่องต่อไปนะคะนั่นก็คือไม่มีเศษส่วนที่มีตัวส่วนตัวส่วนคือตัวข้างล่างนะคะไม่มีเศษส่วนที่ตัวส่วนเป็นเลขศูนย์ไม่มีนะคะเขาวงเล็บไว้ว่าส่วนศูนย์แสดงว่าไม่มีส่วนทั้งหมดให้เปรียบเทียบให้นึกถึงพิซซ่าเมื่อสักครู่นี้นะคะพิซซ่าเมื่อสักครู่นี้ส่วนก็คือชิ้นทั้งหมดที่มีนะคะต้องมีชิ้นทั้งหมดเราถึงจะเป็นเศษส่วนได้นะคะดังนั้นส่วนศูนย์ไม่มีจริงนะคะแสดงว่าถ้าเราคำนวณเลขแล้วออกมาได้ส่วนข้างล่างเป็นศูนย์เนี่ยแปลว่าเราคำนวณผิดนะคะให้ตั้งข้อสังเกตไว้เลยว่าอาจจะคำนวณผิดนะลูกนะคะเช่นสองส่วนศูนย์เนี่ยไม่มีนะคะห้ามเขียนเด็ดขาดนะจ๊ะอ่ะไปดูประเด็นต่อไป จำนวนเต็มทุกจำนวนจะมีส่วนเป็นหนึ่งนะคะเช่นจำนวนเต็มสองคือเลขสองถ้าเขียนไว้นิ่งๆเลยก็คือสองแต่ถ้าอยากเขียนเป็นเศษส่วนนะคะสองจะมีส่วนข้างล่างเป็นหนึ่ง อ่าหรือเลขสิบหกนะคะจะมีค่าเป็นสิบหกส่วนข้างล่างเป็นหนึ่งดังนั้นเขียนแบบไหนก็ได้ถ้านักเรียนอยากจะนำตัวเลขมาใช้คำนวณเกี่ยวกับเศษส่วนแล้วจำเป็นจะต้องมีเลขส่วนด้านล่างนักเรียนก็เขียนไปว่าเป็นส่วนหนึ่งนะคะไม่น่ายากเนาะตรงนี้ไปดูประเด็นต่อไปค่ะรูปแบบของเศษส่วนที่พบบ่อยนะจ๊ะมีอะไรบ้างที่เราจะพบได้บ่อยๆหนึ่งก็คือเศษส่วนแท้เศษส่วนแท้หมายถึงอะไรเศษส่วนแท้หมายถึงเศษส่วนที่ตัวเศษตัวเศษคือตัวข้างบนนะคะตัวเศษมีค่าน้อยกว่าตัวส่วน นั่นหมายถึงนี่คือเศษส่วนที่มีค่าไม่ถึงหนึ่งชิ้นใหญ่ หนึ่งชิ้นใหญ่ของพิซซ่านะเขาเรียกว่าจำนวนเต็มหนึ่งนะคะตัวเศษน้อยกว่าตัวส่วนเศษส่วนเหล่านี้เรียกว่าเศษส่วนแท้เช่นเศษสามส่วนห้าเศษเจ็ดส่วนสิบเอ็ดหรือเศษหนึ่งส่วนสองนะคะเลขข้างบนจะน้อยกว่าเลขข้างล่างหรือตัวเศษน้อยกว่าตัวส่วน นั่นแหละค่ะเราเรียกว่าเศษส่วนแท้นะคะเอ๊ะคุณครูถ้ามีเศษส่วนแท้ก็แปลว่าต้องมีเศษส่วนไม่แท้ด้วยนะสิถูกต้องค่ะมีเศษส่วนไม่แท้ด้วยอ่า เรียกว่าเศษส่วนเกินนะคะ เศษส่วนไม่แท้เรียกอีกอย่างว่าเศษส่วนเกินนะจ๊ะ เศษส่วนไม่แท้หรือเศษส่วนเกินเนี่ยจะมีลักษณะเป็นอย่างไร ให้ลองคิดเป็นตรงกันข้ามนะคะ ถ้าเศษส่วนแท้บอกว่าตัวเศษต้องมีค่าน้อยกว่าตัวส่วน เศษส่วนไม่แท้ก็จะกลับกันค่ะ ตรงกันข้ามนะคะ นั่นก็คือตัวเศษจะมีค่ามากกว่าตัวส่วนนะคะ หรือเศษส่วนนั้นมีค่ามากกว่าหนึ่งนั่นเองค่ะ เช่น เศษเก้าส่วนสิบเอ็ด เศษสิบเอ็ดส่วนสาม เศษหกส่วนห้านะคะ เหล่านี้เรียกว่าเป็นเศษส่วนไม่แท้ หรือเศษส่วนเกินนั่นเองค่ะ ซึ่งเศษส่วนเกินเหล่านี้นะคะ สามารถเขียนเป็นเศษส่วนคละได้ค่ะ ซึ่งเราจะมาเรียนรู้กันในประเด็นถัดไปค่ะ เศษส่วนคละค่ะ เศษส่วนคละหรือจำนวนคละนะคะ หมายถึงเศษส่วนที่มีจำนวนเต็มเขียนอยู่ด้านหน้าเส้นขั้นระหว่างเศษและส่วนนะคะ จะมีจำนวนเต็มนี่นี่ตัวอย่างขึ้นมาแล้วนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ห้า เศษสามส่วนห้า สอง เศษหนึ่งส่วนสาม หรือสี่ เศษสิบเอ็ดส่วนสิบเก้า เหล่านี้เรียกว่าเศษส่วนคละหรือจำนวนคละนั่นเองค่ะไปดูในประเด็นถัดไปที่นักเรียนต้องทำความเข้าใจให้ได้เลยนะคะ ในประเด็นนี้นะคะ นั่นก็คือการแปลงรูปเศษส่วนเกินเป็นเศษส่วนคละ หรือบางครั้งเราเองก็จำเป็นที่จะต้องแปลงเศษส่วนคละให้เป็นเศษส่วนเกินนะคะ อันนี้สำคัญมากๆ นักเรียนต้องได้นำไปใช้ในการคำนวณอย่างแน่นอน อ่ะ ไปดูในรูปแบบแรกนะคะ การแปลงเศษส่วนเกินให้เป็นเศษส่วนคละถ้ามีเศษส่วนเกินมาให้ แล้วโจทย์อยากให้เป็นเศษส่วนคละ นักเรียนจะแปลงอย่างไร เขาบอกว่าให้เอาตัวเศษหารด้วยตัวส่วนนะคะ ให้เอาตัวเศษนั่นก็คือข้างบน หารด้วยตัวส่วนนะคะ ผลหารเนี่ยจะเขียนเป็นเลขด้านหน้า แล้วเศษที่เหลือจะเขียนเป็นเลขด้านบน ตัวส่วนจะใช้ตัวส่วนเดิมนะคะ ถ้ามองแบบนี้ยังนึกภาพไม่ออก ลองไปดูภาพจำลองกันนะคะครูมีเศษส่วนเกินอยู่จำนวนหนึ่งนะคะ เป็นหัวใจส่วนสี่เหลี่ยมเนาะนะคะ อยากจะเปลี่ยนให้เป็นเศษส่วนคละ อ่า เขาบอกว่าให้เอาตัวเศษ ตัวเศษนั่นก็คือหัวใจ หารด้วยตัวส่วน ตัวส่วนนั่นก็คือสี่เหลี่ยมนะคะ พอหารแล้วนะคะ มันจะไม่มีทางลงตัวนะคะ ถ้าลงตัวมันจะไม่ใช่เศษส่วนเนาะ มันก็จะไม่ลงตัวนะคะ มันก็จะหารได้ผลหารนั่นก็คือสามเหลี่ยม แล้วมีเศษเหลือเศษ เราเขียนเศษไว้ตรงนี้นะคะ เศษเป็นวงกลมนะคะ เราก็จับนำมาเขียนตามแบบที่เขาให้เขียนนะคะ นั่นก็คือผลหาร ผลหารก็จะได้ว่าเป็นสามเหลี่ยมนะคะ เศษที่เหลือ เศษที่เหลือนั่นก็คือวงกลมนะคะ แล้วก็ส่วนเท่าเดิมนะคะ นั่นก็คือส่วนสี่เหลี่ยม แบบนี้นั่นเองนะคะ ไม่น่ายาก ทีนี้มาดูตัวอย่างกันเลยว่าทำอย่างไร ถ้าเป็นตัวอย่างนะคะ เขาบอกว่าจงเขียนเศษสามสิบส่วนเจ็ดในรูปเศษส่วนคละ ตอนนี้เศษสามสิบส่วนเจ็ดเนี่ยเป็นเศษส่วนเกิน ถูกต้องไหมคะ เศษส่วนเกินกับเศษส่วนคละเนี่ยเขาจะเป็นแฝดซึ่งกันและกัน เขาจะเขียนเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาระหว่างกันและกันได้ตลอดนะคะ ครั้งนี้เศษส่วนเกินอยากเป็นเศษส่วนคละ อ่ะ เราก็จัดให้ค่ะ เมื่อกี้นี้นะคะ วิธีการเขาบอกว่า ให้เอาตัวเศษหารด้วยตัวส่วนเนาะนะคะ แล้วผลหารก็นำมาเขียนในรูปแบบนี้นะคะ ในวิธีการนี้ เราก็จัดเลย เราก็จัดการเลยค่ะ อันไหนเป็นตัวเศษคะ สามสิบ นะคะ อันไหนเป็นตัวส่วน เจ็ด นะคะ นั่นก็คือ สามสิบ หารด้วย เจ็ด นั่นเองค่ะ เราก็ตั้งหารสั้นเลยนะคะ สามสิบ หาร เจ็ด เจ็ด อะไรได้ สามสิบ ไม่มีนะคะ เอาใกล้ๆที่ไม่เกิน เจ็ด สี่ ยี่สิบแปด นะคะ ยี่สิบแปด ในใจลบกับ สามสิบ เหลือเศษ สอง นะคะ ก็เลยเอามาเขียนได้ว่า นี่ตามรูปแบบนี้ สามเหลี่ยมคือเลขสี่ ใช่ไหม อ่า วงกลมคือเลขสองนะคะ ส่วนข้างล่างสี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมคือส่วนข้างล่างเดิมนั่นก็คือเลขเจ็ดนั่นเองค่ะ ก็จะได้ว่าเศษสามสิบส่วนเจ็ดเขียนเป็นเศษส่วนคละได้ว่าสี่เศษสองส่วนเจ็ดนั่นเองค่ะ เรียบร้อยนะคะ ทีนี้ไปดูประเด็นต่อไปนะคะ แล้วถ้าอยากเปลี่ยนเศษส่วนคละให้เป็นเศษส่วนเกินล่ะ ทำอย่างไร ก็ใช้วิธีการกลับกันนะคะ นั่นก็คือเราจำเป็นจะต้องเอาตัวส่วนนะคะ ตัวส่วนคือข้างล่าง คูณด้วยจำนวนเต็มหน้าเลข แล้วบวกด้วยเศษข้างบน ตัวส่วนด้านล่างนะคะ ตัวส่วนด้านล่างเป็นอย่างไรไปดูภาพกัน อ่ะ ครูมีเศษส่วนคละอยู่ คือเศษส่วนจำนวนนี้นะคะ ตัวส่วนคือสี่เหลี่ยม จำนวนเต็มหน้าเส้นขั้นเศษส่วนคือสามเหลี่ยมนะคะ แล้วเศษคือวงกลมสีเขียวด้านบนนะคะ บอกว่าเอาตัวส่วน ตัวส่วนก็คือสี่เหลี่ยม คูณด้วยจำนวนเต็มหน้าเส้นขั้นเศษส่วนนะคะ นั่นก็คือสามเหลี่ยมค่ะ แล้วบวกด้วยเศษนะคะ บวกด้วยเศษนั่นก็คือวงกลมค่ะ แล้วส่วนเนี่ยคืออะไร อ่ะ ส่วนข้างล่างนะคะ เราจะใช้เท่าเดิมนะคะ เราจะใช้เท่าเดิมตลอด ก็เลยได้ออกมาว่าเป็นเลขใหม่นะคะ นั่นก็คือหัวใจนะคะ หัวใจมาจากสี่เหลี่ยมคูณสามเหลี่ยมและบวกวงกลมนะคะ ส่วนด้วย นี่สี่เหลี่ยมเหมือนเดิมนะจ๊ะ อ่ะ ไปดูตัวเลขจริงๆกันเลย จงเขียนนะคะ สิบเจ็ด เศษสามส่วนห้าในรูปเศษส่วนเกินนะคะ ก็ใช้วิธีนี้นะคะ เมื่อสักครู่นี้ไปเลยค่ะ ตัวไหนเป็นสามเหลี่ยม สามเหลี่ยมคือ สิบเจ็ด นะคะ สิบเจ็ด คือจำนวนเต็มเป็นสามเหลี่ยมนะคะ ตัวเศษคือสามนะคะ สามเป็นตัวแทนของวงกลมนะคะ ตัวส่วนคือห้า ห้าเป็นตัวแทนของสี่เหลี่ยม เราก็มาเขียนในรูปแบบตามแพทเทิร์นนี้นะคะ ไป ก็จะได้ว่า ห้า คูณ สิบเจ็ด นะคะ แล้วบวก สาม นะคะ จากนั้นส่วนข้างล่างด้วย ห้า เหมือนเดิม เป็นส่วนเดิมนะ ก็จะเปลี่ยนล่างเป็นเศษส่วนเกินได้ว่า เศษ แปดสิบแปด ส่วน ห้า ค่ะ นี่แค่นี้ก็เป็นเศษส่วนเกินแล้วนะคะ เป็นเศษส่วนไม่แท้หรือเศษส่วนเกินนั่นเอง นั่นคือเลขข้างบนจะมากกว่าเลขข้างล่าง หรือตัวเศษมากกว่าตัวส่วนนั่นเองค่ะ เรียบร้อยค่ะ ไม่น่ายากเนาะนะคะ เป็นการทบทวนเรื่องพวกนี้ไม่ใช่เรื่องใหม่นะคะ เรื่องพวกนี้นักเรียนเรียนมาแล้ว ครูแค่ทบทวนให้ในคาบนี้เพียงเท่านั้นเองนะคะ ดังนั้นนักเรียนไม่ต้องซีเรียสว่าจะตามทันหรือไม่ทันนะคะ เพราะนี่เป็นความรู้เดิมนะคะ อีกในคาบถัดไปเราก็จะได้ใช้ความรู้เหล่านี้นะคะ ในการคำนวณเศษส่วนไปเรื่อยๆเนาะนะจ๊ะ มาค่ะ ทีนี้วันนี้นะคะ คุณครูก็มีแบบฝึกหัดให้นักเรียนทำเช่นเดิมนะคะ แต่เนื้อหาเนี่ยอาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับการทบทวนเศษส่วนเมื่อต้น อี พี นะคะเนื้อหาจะเป็นเรื่องครน.เหมือนเดิม เป็นเรื่องครน.หรม.ที่เราเรียนผ่านมาเมื่อในบทที่แล้ว ถูกต้องไหมคะ นะคะ เขาให้เรามาทบทวนอีกรอบหนึ่งนะคะ เพื่อที่จะใช้นำไปสู่การคำนวณเศษส่วนต่อไปนะคะ เดี๋ยวเรามารู้กันว่าครน.หรม.เนี่ยจะมาเกี่ยวข้องกับเศษส่วนได้อย่างไรนะคะ ดังนั้นนักเรียนไม่ต้องตกใจนะคะว่าทำไมครูสอนอีกเรื่องนึง แล้วแบบฝึกหัดเป็นอีกเรื่องนึงนะคะ เป็นเพียงแค่การให้ทบทวนเรื่องที่เรียนไปแล้วเมื่อบทที่แล้วที่จะต้องนำมาใช้ในบทนี้นะคะ แบบฝึกหัดนี้นะคะก็จะเป็นแบบฝึกหัดหน้า สี่สิบเก้า ค่ะ หน้าเดียวเลยนะคะ เขาบอกว่าให้แสดงวิธีการหาครน.อ่ะ ครน.คือคูณร่วมน้อยนะคะ ลืมไปแล้วหรือยังว่าหาอย่างไรนะคะ โจทย์บอกว่าอยากหาครน.ของ เก้า และ สิบหก แน่นอนวิธีการที่ง่ายที่สุดที่ครูโบเคยสอนนั่นก็คือวิธีการหารสั้นนั่นเองค่ะ เราก็นำ เก้า กับ สิบหก มาตั้งหารนะคะ หลังจากนั้นใส่เครื่องหมายหาร แล้วไปหาเลขที่สามารถหารทั้งสองเลขนี้ได้ลงตัวค่ะ เกิดปัญหาขึ้นใช่ไหมคะอ่าในประเด็นนี้นะคะ ครูเคยถามไว้ในกลุ่มของ Facebook แล้วนะคะ ในประเด็นนี้ ถ้าไม่มีเลขที่จะสามารถมาหารร่วมทั้งสองตัวได้ หาหมดจักรวาลแล้วก็ไม่มีนะคะ จริงๆไม่มีถูกต้องมันไม่มี ไม่มีเลยที่จะร่วมกันได้ เอาเลขเดียวได้ไหมครู แล้วก็ดึงลงมาไม่ได้ค่ะ ครน.ถึงแม้ว่าไม่จำเป็นที่จะต้องไปครบทุกตัว แต่มันใช้ในเคสของการที่มีเลขสามตัวแล้วไปกันสองตัว แต่ในกรณีที่มีเลขสองตัวจะไม่สามารถไปตัวเดียวได้นะคะ ไม่เกี่ยวกันนะคะ ดังนั้นข้อนี้ หาเลขไม่ได้ค่ะ ข้อนี้หาเลขที่จะมาหารร่วมกันไม่ได้ค่ะ ดังนั้นข้อนี้จะตีความไปว่า เนื่องจากตัวหารร่วมของเก้าและสิบหกเนี่ย มีเพียงจำนวนเดียวคือเลขหนึ่งนะคะนั่นก็คือแม่หนึ่งแม่เดียวที่สามารถหารเก้ากับสิบหกได้ลงตัวไปพร้อมๆกันดังนั้นคอรนอของเก้าและสิบหกนักเรียนดูให้ดีๆนะเราจะนำมาจากไหนนะคะคอรนอก็เลยนำมาจาก เอาเก้าไปคูณสิบหกเลยค่ะได้หนึ่งร้อยสี่สิบสี่นะคะแปลว่าอะไรแปลว่าถ้านักเรียนหาคอรนอของเลขคู่ใดคู่หนึ่งนะคะจะเป็นต้องเป็นสองอันนะคู่ใดคู่หนึ่งแล้วไปด้วยกันสองตัวไม่ได้ตั้งแต่บรรทัดแรกเลยนะคะหาแล้วแล้วไม่มีจริงๆนะไม่ใช่มันมีอยู่แต่นักเรียนไม่เจอนะหาแล้วแล้วมันไม่มีจริงๆเนี่ยให้นักเรียนนำสองเลขนั้นมาจับคูณกันได้เลยค่ะคอรนอก็จะได้เป็นเลขเลขหนึ่งออกมาที่ค่อนข้างที่จะเยอะนะคะนั่นแปลว่าหาไม่ได้แล้วจริงๆนี่คือคูณร่วมน้อยที่สุดเท่าที่เขาจะเป็นไปได้แล้วค่ะนะคะดังนั้นตอบเลยว่าคอรนอคือหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ค่ะอันนี้เป็นเพียงข้อข้อเดียวนะคะก็เจอปัญหาในข้อแรกเลยข้ออื่นๆอาจจะไม่เป็นนะไม่ใช่เอะอะนักเรียนไปทำข้อสองข้อสามข้อสี่เอะอะเจอเลขอะไรจับมาคูณกันเลยไม่ใช่นะคะนักเรียนจะต้องลองหาดูก่อนนะคะว่าจะมีเลขมาหารทั้งสองตัวร่วมกันได้หรือไม่ถ้าไม่ได้จริงๆไม่ได้ไม่ได้เลยค่อยจับมาคูณกันนะคะสำหรับวันนี้นะคะคุณครูก็ฝากการบ้านไว้นะคะนั่นก็คือหน้าสี่สิบเก้าข้อที่เหลือนั่นเองค่ะ แค่หน้าเดียวนะคะเป็นการหาคอรนอนะคะเป็นการทบทวนคอรนอเนาะโอเคสำหรับวันนี้นะคะคุณครูก็ขอจบ อี พี ไปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะหวังว่าการทบทวนความรู้เรื่องเศษส่วนครั้งนี้นะคะจะทำให้นักเรียนสามารถย้อนอดีตนะคะที่นักเรียนได้เรียนเศษส่วนมาแล้วสองปีเลยนะนักเรียนเรียนมาตั้งแต่ป สี่นะคะถ้าใครยังไม่เข้าใจในประเด็นไหนก็ขอให้ย้อนกลับไปดูอีกครั้งหนึ่งก่อนเนาะก่อนที่จะมาสอบถามกันนะคะเพราะว่าทุกคลิปวิดีโอนะคะคุณครูนั่งดูคลิปตัวเองเนี่ยมากกว่าหกรอบ ดังนั้นครูรู้ว่าเรื่องไหนครูพูดไปแล้วบ้างอธิบายไปแล้วบ้างนักเรียนล่ะดูหรือยังการดูคลิปการสอนไม่ใช่ดูตอนต้นแล้วมาดูตอนท้ายตอนที่ครูเฉลยแบบฝึกหัดไม่ใช่นะคะไม่เช่นนั้นมันจะเป็นการเรียนด้วยวิธีการเรียนที่ผิดแล้วนักเรียนจะไม่ได้ความรู้อะไรเลยนะคะถ้านักเรียนไม่เข้าใจแล้วนักเรียนมาถามในประเด็นที่ครูไม่ได้พูดถึงโอเคอันนี้คุณครูสามารถตอบให้ได้แต่ถ้ามันอยู่ในคลิปวิดีโอที่ครูได้อธิบายไปแล้วคุณครูจะไม่ขอตอบนะคะคุณครูจะบอกให้นักเรียนมาดูคลิปวิดีโอใหม่ค่ะเพราะทุกๆคลิปวิดีโอนะคะคุณครูตั้งใจพูดตั้งใจสอนตั้งใจอธิบายมากๆนะคะแต่ถ้ายังไม่เข้าใจให้สอบถามมาได้เป็นการส่วนตัวนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอจบ อี พี ไปเพียงเท่านี้ก่อนค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ